คุณผู้ฟังที่เคารพคะขณะรายการชั่วโมงนักอ่าน ดิฉันพนอธรรมเนียมอินดำเนินรายการ ทางสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ FM 92 หรือ www.moeradiothai.net คลิกวิทยุศึกษาแล้วรับฟังกันย้อนหลังได้อีก 6 เดือนหลังการโลกนะคะ ช่วงนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิศรีกมลเวชในช่วงของภาษาไทยในชั่วโมงนักอ่านค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
คือเดียนดีใจว่า เราอาจจะที่ทำให้คนกลับมาเขียนเลขไทยกันนะคะอาจารย์
ใช่ ตอนนี้อ่าน แต่ในโทรศัพท์อ่านในโทรศัพท์แล้วมันก็ ยิ่งวิตกมากขึ้นอ่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เรามี โทรทัศน์มีอะไรที่เป็น โทรทัศน์มีอะไรที่เป็น จะบอกว่าเป็นแบบอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าคำว่าแบบอย่างนี้เราใช้สำหรับที่มันได้ผลดีที่มันดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทางบวกไม่ใช่ทางลบ
ค่ะ
นั่นเรียกว่าเป็นตัวอย่าง ซึ่งเราก็เอามาพูดเอามา คุยในรายการว่ามันน่าจะคุยในรายการว่ามันน่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้ แต่ว่าใน การเขียนเขา จะเรียกว่าเขาตามใจตัวเองกันมากขึ้น คือ เขาใช้ความคิดอย่างเดียวว่า มันจะได้ไหมคะอาจารย์
คือตอนนี้เนี่ย แม้แต่ลูกศิษย์ หรือคนใกล้ชิดเราบางคนเขาก็เข้าใจไปดังนั้นแล้วค่ะอาจารย์
แล้วเราจะทำยังไง
เราสู้จะไม่ไหวแล้วค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเยอะ เราสู้จะไม่ไหวแล้วค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเยอะ เรายอมเยอะมาตั้งเยอะแล้วนะคะ
อ๋อไอ้เรื่องเลิกยอมเยอะนี่ไม่มีหรอกค่ะ เราไม่ยอมหรอกไม่ยอมเลิกเยอะ ยังเยอะต่อไปแต่ว่า ดูแล้วว่าทั้งที่เราเยอะเราจะ ต้องเปลี่ยนวิธีเยอะหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงไม่รู้
เราคงทำได้แค่ ให้ข้อคิดเตือนใจเขาแต่เขาจะใช้หรือไม่ใช้ เราคงไม่สามารถทำได้มากกว่านี้คือเราพยายามทำต่อค่ะที่สำคัญ ข่าวที่ไม่เป็นความจริงเนี่ยค่ะน่ากลัวที่สุดเพราะว่ามันตื่นเต้นแล้วมันก็ยิงต่อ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 กันไปด้วยความรักความห่วงใย
นั่นไอ้นั่นเราไม่ค่อยได้เน้นหรอกนะเรื่อง
ค่ะแต่อาจารย์จะห่วงเรื่องภาษา
จรรยาบรรณเรื่องจริยธรรมเรื่อง นะฮะ
ค่ะ
ภาษา
ค่ะ เขาตั้งใจเขียนผิด เขาตั้งใจเขียนเป็นตลกกันเยอะขึ้น จนบางทีดิฉันต้องถามคนที่รุ่นใหม่ๆว่า ไอ้นี่แปลว่าอะไรอะ อ่านแล้วไม่เข้าใจ
คือ คิดคำใหม่เนี่ยได้ มีสิทธิ์คิดแต่อย่าให้เสียหลัก เพราะหลักที่เรามีอยู่เนี่ยมันจะใช้สร้างเสียงสร้างอะไรได้หมดอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไป สร้างหลักใหม่สร้างแต่คำใหม่ก็พอแล้วดิฉันว่า
เขามีคำตอบให้ดิฉันสะดุ้งมาแล้วว่า ดิฉันสะดุ้งมาแล้วว่า ไม่คิดจะคิดอะไรใหม่กันบ้างเหรอ
ใหม่ได้คิดใหม่คิดใหม่แต่อย่าให้เสียหลักเก่า เพราะว่า พอคิดใหม่แล้วเนี่ยมันเกิดของสองอย่างสามอย่างขึ้นไป ซึ่งทำให้เกิดความสับสนว่าแล้วจริงๆเราจะต้องใช้อันไหนและอันไหนควรถูกหรือว่าเราจะปล่อยให้ สร้างใหม่แล้วใช้ของใหม่ไปเรื่อยๆซึ่งมันเป็นของใหม่ที่ไม่ถาวรและไม่ใช่ของจริงจังไม่ใช่ของที่น่าจะใช้ได้
ค่ะ
ก็ดิฉันก็ห่วงตรงนี้แหละเมื่อห่วงตรงนี้แหละเมื่อไม่เคยปิดกั้นค่ะ สร้างใหม่สร้างเลยสร้างได้สร้างเลย ก็ดิฉันเคยยกตัวอย่างว่า คำว่าเดี๋ยวอ่ะ
เป็นเด๋ว
เราก็มีคำว่าประเดี๋ยวเดี๋ยวเดียวและคำว่าเดี๋ยว
ค่ะ
ก็เกิดคำว่าเดี๋ยวขึ้นมาดิฉันก็ไม่ว่าอะไรก็ คุยกับเด็กที่เป็นคนเขียนว่าเดี๋ยวของเธอนี่มันคืออะไร คือถ้าไม่อ่านความเนี่ยคำที่ใช้นี่มันต้องไม่ต้องอาศัยความอื่นด้วยนะ
ค่ะ
ถึงจะเป็นคำถึงจะมีความหมายถึงจะอะไรได้ไม่ใช่ว่าต้องอ่านหมดแล้วก็แปลออกนี่แปลว่าถ้าคนอ่านก็เข้าใจถ้าคนอ่านก็เข้าใจแล้วเนี่ยถ้านายพูดไม่รู้เรื่องด้วยเนี่ยมันก็จะไม่รู้เรื่องอยู่ดีอ่ะ ก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวก็แปลว่าก็มาจากเดี๋ยวแล้วครับ แต่ว่ามันเร็วกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ยมันจะมีช่วงระยะเวลาแต่เดี๋ยวนี่มันทันทีทันใดเดี๋ยวแล้วก็ต้องทำเลย
<chuckles> ค่ะ
ยังบอกว่าโอเค ความหมายที่ให้เนี่ยใช้ได้ ที่มาก็ชัดเจน เขียนให้ดูซิเขาก็เขียนดอเอวอจัตวาเดี๋ยว
ค่ะ
เขาเขียนถูกอีกดิฉันบอกดีมากเขียนถูกอักขระวิธีไม่มาเขียนหอดอเอวออะไรตามที่อยากจะให้มันตรงเครื่องอะค่ะ แต่ว่าอย่าให้เสียหลัก อย่าให้เกิดหมูมออูจัตวาหมู มันก็จะมีสองหมูอยู่นี่เราก็เคยบ่นกันว่า อ่านตามความนิยม
ค่ะ
อ่านตามหลัก ดิฉันภาวนาอย่าให้เกิดการเขียนตามความนิยมและเขียนตามหลักเป็นไปไม่ได้มันจะเกิดโกลาหลในภาษาในชาติในบ้านเมืองนะเพราะฉะนั้นเรียนเรื่องการเขียนกันสักนิดหนึ่งรับรู้กันสักนิดหนึ่ง ดิฉันพยายามเขียนเรื่องทั้งหมดนี่ไว้นะคะ
ค่ะ
ได้ใช้ไม่ได้ใช้ดิฉันไม่สนใจหรอก แล้วก็ไม่ได้ใช้ดิฉันไม่สนใจหรอก แล้วก็มันทั้งมีที่มันเป็นหลักที่ต้องยึดจริงๆกับ หลักที่เขาอยากจะยึดวิธีง่ายๆมีร้านอาหารชื่อดี ดีนะคะแล้วก็หอวออะไม่เอก
อ๋อ
เขาตั้งใจจะชื่อร้านอะไร
ดีว่ะ
เข้าใจว่าเขาจะออกเสียงว่าดีว่ะ
ดีว่ะ
ดีว่ะดีว่ะเพราะนั้นก็ไม่ต้องมีหอหีบถ้าหอวออะมันเท่ากับวะ เสียงเอกมีไม่เอกก็ยังเป็นเสียงเอกดิฉันเคยบอกว่า หญิงอยากเป็นชายชายเป็นเสียงเอกดิฉันเคยบอกว่า หญิงอยากเป็นชายชายอยากเป็นหญิง ก็ต้องผ่าตัด
ค่ะ
แต่ถ้าหญิงเป็นหญิงอยู่แล้วก็ไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องไปแต่งอะไรให้มันเป็นหญิงอีกอยู่แล้ว
<laughs>
เพราะนั้นวะเป็นเสียงเอกแล้วไม่ต้องเติมไม่เอกให้เป็นเสียงเอกอีกมันซ้ำซ้อนมันรุงรัง
อันนั้นเขาไม่ทราบนานเขาคงนึกว่า
เพราะฉะนั้นก็ จะเขียนที่มันเป็นหลักเกณฑ์จริงๆง่ายๆนะคะไม่หลักจริงแต่ว่าไม่ให้ยุ่งยากนักเพื่อคนบางคนก็อยากจะ รู้ทีนี้ถ้าคนที่ไม่ยอมรู้ไม่อะไรอีกแล้วเนี่ย ก็ให้เทียบคำที่ตัวเทียบคำที่ตัวรู้จักก็ได้ หอวออะ
วะ
อ่านไม่ออกก็แล้วไปก็หอวอแอะคุณอ่าน
เวอะวะ เวอะวะ แหวะ
แหวะที่คุณต้องรู้จักแน่เลยหอวอแอะคุณอ่านว่าแหวะ เพราะนั้นหอวออะมันก็ต้องหวะ
ค่ะ
ไล่นิ้วดูแล้วมันก็เสียงเอก เพราะเสียงเอกก็ไม่ต้องลงไม้เอกให้มันเป็นเสียงเอก ไม้เอกจะใช้เปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์ต่อเมื่อมันไม่มีหอนำมันเป็นอักษรต่ำใช่ไหม
ค่ะ
แล้วรู้ได้ไงก็คออ่านไม้เอกอ่านว่าไง
คออะไม้เอกค่ะเอกค่ะ
คออะเฉยๆไม่มีไม้เอกเราอ่านว่าไง
คะ
คะเมื่อไล่เสียงไปแล้วค่ะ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 อ้าวค่ะเสียงตรีนี่ อ้าวเสียงตรีไม่ต้องการเราต้องการเสียง ค่ะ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 เสียงโท บอกแล้วต่ำไม่ตรงรูป น้อยกว่าไอ้ที่มีนี่เท่าไหร่ สาธุเขาเขียนไงทราบไหมคะ
<chuckles> ยอมแพ้ค่ะ
สออาไม่ตรีค่ะ
สออาไม่ตี ซาเหรอคะ ซาก็ไม่ได้อีกอะ
ค่ะ ก็
สาธุก็สออาสาทออุทุจบ
เขาจะออกเสียงซาธุไงฮะ
อ๋อ
จะเรียนเสียงอ่ะ ซาธุแล้วก็ไม่ว่าถ้าอยากจะซาธุก็เขียนซาสิ ซอไออ่านว่าไซชอก็ได้อ่ะชออาอ่านว่าชาชอไซชอก็ได้อ่ะชออาอ่านว่าชาชออาไม่โทอ่านว่าช้าชออาไม่โทมันก็ซาคือเทียบกับคำที่รู้จักอะช่วยสักนิดนึงเถอะ เพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อประเทศชาติอย่างนี้ดิฉันเราอ่อนใจจริงๆจะว่าเรื่องมากยังไงก็ได้ไม่ว่าอะไร
สาธุ เขาก็เป็นสาธุ คืออยากจะเขียนเขียนได
เป็นข้อทุที่ว่าเป็นคำเรียนเสียง
้ ได้ค่ะ
แต่กรุณาเขียนให้มันถูกต้อง
ค่ะ
อย่าให้เกิดในพจนานุกรมว่าเขียนตออาไม่โทก็ได้หรือเขียนสอไม่โทก็ได้หรือเขียนสออาไม่ตรีก็ได้อาจารย์จะยุ่งไหม
ค่ะ คงไม่เกิดวันนั้นนะคะดิฉันภาวนาขอเอาใจช่วยไม่เกิดวันนั้น
ตาม ตาย ให้ดิฉันไปก่อนที่มันจะเกิดแล้วกัน
<chuckles>
ไอ้ตอนที่ดิฉันยังอยู่นี่จะบอกคุณ
คงไม่เป็นหรอกค่ะอาจารย์
พูดย้ำ
เป็นหรอกค่ะอาจารย์ เพราะว่า ท่านผู้รู้ยังอยู่อีกเยอะ ท่านคงช่วยกันดูแล
ในพจนานุกรมเองก็ เป็นเหมือนกันนะคะ จริงอ่ะ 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 ก็ออะรอไอเราอ่านว่าอะไรนะคะ
ออะ รอไอ อ่านว่าอะไร
อะไรใช่ไหมคะอะก็เราไล่เสียงดูอะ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 เสียงเอกใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อะเสียงเอกเขาก็ จริงอ่ะจริงอ่ะ จริงอ่ะหรือจริงอ่ะ ไล่นิ้วดูก็ได้โอ้ลืมไปเขาอาจารย์ เดี๋ยวนี้เขาไล่เสียงห้าเสียงไม่ได้กันแล้ว
ไม่ได้กันแล้วค่ะอาจารย์
ใช่เพราะฉะนั้น
เขาไม่สามารถไล่รูปกับเสียงให้มันตรงกันได้แล้วค่ะอาจารย์ ถ้าเป็นรูป อักษรสูงกับอักษรต่ำนะคะ เขาก็ทำเสียงเหมือนอักษรกลางไปแล้วค่ะ
ก็ถูก คือการไล่ห้าเสียงเนี่ยมันเป็นการไล่เสียงพยัญชนะนะคะ ไม่ใช่ไล่เสียงอักษรสูงกลางเสียงอักษรสูงกลางต่ำ พยัญชนะทุกเสียง ทำเสียงได้ห้าเสียงเสมอ
ค่ะ
พอขอก็ขององงงงงอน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 ี่หมายถึงเสียงพยัญชนะเพราะนอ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 นี่เราไม่ได้ออกเสียงตัวหอด้วย
ค่ะ
เราใช้ตัวหนอ ก็คอใช้ตัวขอ ใช้ตัวขอชอใช้ตัวชอซอใช้ตัวสอฮอใช้ตัวหอ งอก็ใช้ตัวหงอเพียงแต่ว่าตัวหงอเราไม่ได้กำหนดรูปร่างเฉพาะเราใช้หอหีบกับงองูเขียนออกมาเป็นตัวงอ
ค่ะ ก็ตอนนี้ดิฉันได้ฟังจากคุณแม่ ลูกเด็ก8ขวบคนหนึ่งเล่าให้ฟัง บอกว่าอ่านหนังสืออ่านได้ แต่ป้า เขาสะกดไม่เป็นนะป้า ดิฉันงงว่าแล้วคุณครูสอนแบบไหนเอ่ยสอนแบบไหนเอ่ย เขาสอนกันแบบไหนคะเพราะว่าเด็กอ่านหนังสือได้แต่สะกดคำไม่เป็น
อาจารย์เชื่อเหรอคะว่าอ่านหนังสือได้
คืออ่านเป็นคำๆได้ค่ะ แต่
ทำไหมคะ
ไม่ได้ถาม
เพราะดิฉันเคยทดสอบอ่ะที่เขาบอกว่าอ่านได้เนี่ย ดิฉันก็เอาคำเหล่านั้นมา ไว้ในที่ต่างๆเขาได้คำที่เคยเห็นที่เคยผ่านมาแต่เขาเทียบไม่ได้
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
เทียบไม่ได้แล้วถ้าไม่ปรากฏตามตำแหน่งที่เขาคิดว่ามันจะต้องอยู่เขาก็เทียบไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็อ่านข้างหน้าเนี่ยคล่องปึ๊กเลยถามว่าเฮ้ยทำไมอ่านได้ไงเนี่ยแต่สะกดไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ จะเป็นการสอนแบบมปพหรือเปล่าคะ คืออ่านเป็น
มุ่งประสบการณ์
คำๆแบบนั้น
ก็นั่นแหละไอ้ที่มาทำให้ ตัวนั้นคือตัวมาทำให้เลิก ตัวนั้นคือตัวมาทำให้เลิกสอนแจกลูก ซึ่งฝรั่งเองเข้าใจผิด ว่าการสอนแจกลูกของเรานั้นคือการสอนคำที่ไม่มีความหมายให้เด็ก จำรู้และจำ
แล้วคนไทยไปเชื่อเขาทำไม
อ้าวก็คนไทยไม่ได้เรียนภาษาไทยนี่ค่ะ คนไทยที่ไปเมืองนอกเมื่อก่อนคือคนที่เก่งอังกฤษไม่เกี่ยวกับภาษาไทยค่ะ หมดเลยค่ะ
กลับมาล้างสมองเลย
ใช่
ไม่สอนการแจกลูกสะกดคำแล้ว
ใช่เพราะเขาไม่รู้ว่าการแจกลูกมันคืออะไร เขารู้แต่ว่าเรารู้จักอะ
ค่ะ
จำคำได้จำเสียงได้เนี่ย เป็นร้อยๆคำโดยไม่มีความหมาย ก็ลองคิดดู
คือ
กอถึงฮอมันมี21เสียง
ค่ะ
21เสียง21เสียงแล้วก็แต่ละเสียงไล่ได้5เสียง
ค่ะ
ใน5เสียงสะกดที่มันต่างกันอีก8เสียง ก็เราก็ทำได้หมดค่ะ ตอนของต้อนค้อนขอนกิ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 นอะไรเราทำได้หมด
ค่ะ
มันเป็นเสียงที่ฝรั่งเขาไม่เข้าใจว่า ทำไปทำไมอ่ะ ไม่เห็นมีความหมายอะไรเลยแต่พอเสียงอ่ะ ไม่เห็นมีความหมายอะไรเลยแต่พอเสียงเหล่านี้ผนึกเข้าไปในหัวเด็กแล้วเนี่ยเรื่องการอ่านมันไม่มีปัญหา
ค่ะ
เขาเข้าใจว่าเราสอนอ่านคำที่ไม่มีความหมายเราบอกนี่ไม่ใช่ reading ไม่ใช่เป็นการสอนอ่านแต่เป็นการผนึกเสียงที่มีอยู่ในภาษาลงอยู่ยงคงกระพันอยู่ในนั้น ใครขึ้นมากล่องพับเขาก็ต่อได้ กล่องพับพอให้ไล่เขาก็ไล่ได้กอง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  เด็กรุ่นหลังนี่พอให้ไล่คำว่า ถองนะคะ
ค่ะ
ถอเนี่ยถอถุงเนี่ย บอกไล่ห้าเสียงที่ไหนก็ถอถุงเนี่ย บอกไล่ห้าเสียงที่ไหนกอก่อนก็ได้กอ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  ถอ ถอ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 
เขาไม่มีทอก่อน
ไม่มีคือถ้าเราขึ้นตัวไหนเขาก็เอาตัวนั้นไว้หน้ากัน
อ๋อค่ะ
เขาก็บอกถอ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 เราบอกงั้นเขียนที่เขาก็เขียนถอค่ะถอถอถอถามว่าข้างหน้าอ่านว่าไงถอข้างหลังอ่านว่าไงถอมันเสียงเดียวกันเนี่ย
ค่ะอาจารย์
ใช่ครับ อ้าวแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นเสียงสามัญเพราะมันอยู่หน้า
ค่ะ
<coughs> ถอข้างหลังเป็นเสียงจัตวา
เศร้า <chuckles> ค่ะ
ก็มันผิดไงแล้วไม่ยอมแก้กันไม่ยอมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นไงแล้วไม่ยอมแก้กันไม่ยอมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงจะทำให้เสียหายในภายหลัง เชื่อไหมคะ30 ปีมาแล้ว ที่เรียนพูด
ก็
ตั้งแต่มปพมาใหม่
มีอยู่เมื่อสัก 2-3 ปีอะค่ะ เห็นตื่นเต้นกันเรื่องของการ ที่มันเกิดปัญหาจากโรงเรียนเอกชนโรงเรียนหนึ่ง ที่เขาอ้างว่าเขาทำตำราเฉพาะในโรงเรียนเขา เพื่อสอนเด็กของเขา แต่มันกระจายออกมาข้างนอกจนเกิดปัญหาลงหนังสือพิมพ์
อือฮึ
ที่ดิฉันเคยขอความกรุณาอาจารย์ช่วยฝากคุณครูภาษาไทยรุ่นใหม่นะคะ
ดิฉัน
ว่า
ไม่ได้แล้ว
อันใด
<laughs>
ที่เป็นของดีอยู่แล้ว โปรดช่วยกันถนอมรักษาให้เข้าใจ เรียนให้รู้ มันคือความรู้ระดับประถมศึกษาเท่านั้นเอง มันไม่ใช่ความรู้ระดับสูงไปกว่านี้เลย เมื่อเข้าใจระดับประถมแล้ว เดี๋ยวต่อไปคุณก็จะแม่นไปเองเรื่อยๆจากประสบการณ์ในการเรียนรู้คำเพิ่มเติม ดังนั้นช่วยสอนเด็กให้สะกดคำเป็นด้วยเถอะค่ะ
แล้วถ้าครูสะกดไม่เป็นอ่ะ
นี่แหละค่ะปัญหา เพราะว่าคนที่จะสอนให้ครูสะกดคำ ก็น่าจะมีรุ่นอาจารย์กับรุ่นเด็กสุดก็คงเป็นดิฉัน ครูรุ่นใหม่จะสอนเป็นสักกี่คนอันนี้ไม่ได้ปรามาสนะคะ แต่ว่าเขาเข้าใจใน การที่จะสอนเด็กคลาดเคลื่อนไปตามสิ่งที่เขาได้รับแล้วค่ะ
เพราะเขาก็จนปัญญานะคะ ดูการสอนของครูหลายคนดู รับคำปรึกษาแล้วก็ดูไปดูแล้วก็จะไปช่วยอะไรเขาเนี่ย ค่อนข้างจะลำบาก ค่อนข้างจะลำบากนะ เพราะว่าพื้นเขาไม่มีอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาต้องเรียนประถมใหม่อ่ะ
ดิฉันคุยกับเพื่อนครูที่อยู่ต่างจังหวัดที่ต้องสอนภาษาไทย
อยู่
ให้กับเด็กกศน. ครูก็ยังสอนไม่ได้อะค่ะ
ก็จะให้เขาสอนกี่ปีเนี่ยเป็นสิบสิบปี
ค่ะแล้วก็ คนกศน.เองก็ไม่สามารถเลือกครูเฉพาะเอกภาษาไทยเข้าไปเป็นครูได้ด้วย
เลือกไปก็ไม่ได้ค่ะอาจารย์ขา ดิฉันไปดูหลักสูตรแล้วเขาไม่ได้สอนเรื่องเหล่านี้ค่ะ ในหลักสูตรสำหรับครูที่ไปค่ะ ในหลักสูตรสำหรับครูที่ไปเป็นครูภาษาไทยเพราะดิฉันเอามาหลายมหาวิทยาลัยเลยเอาไอ้รายวิชามาดูแล้ว
ค่ะ
ไม่มีค่ะ เป็นร้อยๆหน่วยกิตเนี่ยไม่มีเรียนเรื่องเหล่านี้ บางมหาวิทยาลัยบางวิทยาลัยมี9หน่วยกิตเป็น ความเป็นมาความเป็นไปแค่6หน่วยกิต เหลือที่เป็นหลัก ของภาษา หลักการใช้ภาษา3หน่วยกิต นอกนั้นไม่มีใครถึง9อ่ะอาจารย์
น่าจะมีลูกศิษย์อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมที่คงจะโชคดีที่ราชภัฏบ้านสมเด็จ กับราชภัฏพระนครที่คงจะโชคดีที่ราชภัฏบ้านสมเด็จ กับราชภัฏพระนครที่อาจารย์ใจเด็ดยังสอนอยู่แต่ว่าเขาจะรับไปแค่ไหนอันนี้คงเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะเพราะอาจารย์บอกว่าช่วงเวลาที่สอนเนี่ย มันน้อยลงแล้วที่สำคัญตอนนี้เขาใช้วิธีหนึ่งวิชาหนึ่งรายวิชาไม่ได้สอนคนเดียวนะคะอาจารย์ สมมุติว่ามีหนึ่งรายวิชาอาจารย์พิศรีกับอาจารย์พนอต้องสอนคู่กัน แล้วบางทีก็แบ่งกันสอนหรือบางทีก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการที่จะจัดการสอนด้วย
อาจารย์เคยเห็นไหมสอนคู่
บอกแล้ว ค่ะ
ดิฉันก็เจอมาแล้ว
ค่ะ แล้วเราจะทำเช่นไร
ดิฉันก็ทำเท่าที่จะทำได้เขียนไว้ให้มากที่สุดไอ้ที่ควรจะเป็นไป
ค่ะ
ใครจะเอาไปใช้ไปปฏิบัติไปอะไรยังไงเกิดใครจะเอาไปใช้ไปปฏิบัติไปอะไรยังไงเกิด ประเทศชาติเจอ คนที่เป็นขุมทรัพย์ เอาไปปฏิบัติก็ ไปฟื้นได้ ก็ไม่รู้ชาติไหนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ จบช่วงของภาษาไทยในชั่วโมงนักอ่านมีหนังสือดีๆอีกเล่มหนึ่งนะคะคุณน้อยจากศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ฝากมาประชาสัมพันธ์ค่ะชื่อประวัติวรรณคดีไทยหนึ่ง เป็นสมัยสุโขทัยถึงสมัยอยุธยาตอนปลายนะคะ ผู้เขียนคือว่าที่ร้อยตรีณัฐวุฒิคล้ายสุวรรณ นำสาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัยค่ะ เป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ วรรณกรรมสุโขทัย บันทึกเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์และสังคมส่วนใหญ่ จะเป็นวรรณกรรมศิลาจารึกกรรมศิลาจารึกที่จารลงบนแผ่นหิน สลักหิน เสาหิน กรอบประตู ใบเสมา ผนังและอื่นๆ ที่จารลงในใบลาน แผ่นเงิน แผ่นโลหะอื่นๆ รวมทั้งฐานพระพุทธรูป ฐานเทวรูปต่างๆนะคะ ซึ่งรายละเอียดนี้ ผู้ที่เริ่มศึกษาวรรณคดี ก็จะได้รับความรู้ แล้วก็สามารถที่จะใช้เป็นพื้นฐานในแนวทางการศึกษาวรรณคดีต่อไปในขั้นสูงได้ค่ะ ก็ขอเชิญไปอ่านกันได้ที่ศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกสาขานะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วดิฉันพนอธรรมเนียมอินลาท่านไปก่อน กลับมาพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลาบ่ายโมง ทางสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน.แห่งนี้ มีความสุขกับการอ่านกันทุกบ้านทุกสุขกับการอ่านกันทุกบ้านทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ